สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ อยู่กับช่อง นี่ฮะเนาะ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย แล้วก็ไม่รู้จะลงอะไร แต่วันนี้สั่งของมา1ชิ้น แล้วก็เลยมาแกะให้ดูแล้วกันแบบเขาเรียกว่าอะไรแก้ขัด ไปก่อนเนาะเพราะว่า มันไม่มี อะไรจะถ่ายออกไปถ่ายไหนไม่ได้เนาะ ช่วงโควิด ก็ก่อนแรกเลยนะครับ ก่อนแรกแป๊บนึงนะ หยิบ นี่ของที่เพิ่งมาส่งเราไม่รู้นะว่ามันผ่านอะไรมามั่ง ต้องล้างมือนะเสร็จแล้วอันนี้ขอฉีด ไว้สักแป๊บนึงนะ เพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะเดี๋ยวมาคุยกันระหว่างรอมันแห้งเนาะ ก็ เนาะช่วงโควิดออกไปไหนไม่ได้ก็ขออภัยด้วยถ่ายอะไรไม่ได้เลย ตอนแรกก็ว่าจะนึกว่าจะได้ถ่ายคลิปเยอะที่ไหนได้อยู่บ้านทุกวันอะอยู่แบบทั้งวันอยู่แบบเปื่อยๆเนาะก็ไม่รู้จะทำอะไรลงอะ ถ้าทำพวกวอล์กก็เหมือนนั่งอยู่บ้านแบบอยู่กับที่ทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ work อะ ใช่ไหมอะ เนาะก็จะพยายามหาคอนเทนต์อะไรมาทำให้แล้วกันเนาะ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้ผมสั่งอันนี้มาเป็นแนวทางก็ได้สำหรับคนเนาะ เป็นอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะกุญแจเหรอกุญแจรถของ Civic FD เนาะมันแตกนี่แกะให้ดู น่าจะเริ่มแห้งอ่ะ แกะให้ดูนี่มันแตกเนาะ แตกฝั่งไหนวะ มันแตกนะ ถ้าเห็นนี่มันแตกผมก็เลยสั่งมาใหม่ไง ผมเผลอไปนั่งทับลืมใส่เป๋ากางเกงไว้มันนั่งทับมันเลยแตก แต่มันก็ แบบโยกๆอ่ะมันน่ารำคาญอะเนาะมันแตก2ชิ้นเลยมันน่าจะกรอบด้วย แต่ดีที่มีเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่ามันแตกอะวันนั้นผมนั่งแกะดูแล้วเอ้ามันแตกนี่หว่า ก็เลย แตกก็เลยหาดูอันใหม่มา เนาะแล้วไปเห็นอันนึงมันสวยดีเดี๋ยวผมแกะให้ดูมันเป็นยังไง แห้งไหมเดี๋ยวผมไปตากพัดลมแป๊บนึงนะให้มันแห้งเพราะฉีดเยอะมากเมื่อกี้ ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะครับ แป๊บเดียวโอเคครับ ตอนนี้ก็ แห้งละมาเดี๋ยวแกะกันเลย ไม่มีคัตเตอร์ใช้นี้ก็ได้มั้ง แกะได้ไหม แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยโดนไหม นะโอ้ยแกะ เราต้องกลัวนะ นี่อีกชั้นหนึ่งเอ้ยหอมมาดีอยู่ ก็ อ๋อไปแล้วเดี๋ยวต้องไปล้างมือด้วยนะเนี่ย เราควรฉีดอีกครั้งหนึ่งนะเอาจริงๆอ่ะผมก็นะไม่ค่อยไว้ใจนะไม่งั้นผมไม่อยู่บ้านทั้งวันทั้งคืนหรอก ออกไปแค่แบบฝึกงาน แค่แหละ ไม่จำเป็นจะไม่ออกไปเลยผมอ่ะ อ๋อขี้เกียจด้วยแหละช่วงเนี้ย เนาะ รอสักแป๊บนึงไม่มีทิชชู่ฉีดด้วยเลย เนาะสำหรับ คนที่เข้ามาดูเนาะก็ดูแลสุขภาพกันเลยเด้อ โรคนี้มันน่ากลัวมาก เนาะ ดูแลสุขภาพกินร้อนช้อนกลางล้างมือเหรอน่าจะใช่ เจลเนี่ยผมนั่งอยู่หน้าคอมทั้งวันเนี่ยยังมีเนี่ยไอ้เจลเนี่ยเจลล้างมือเนี่ยเจลมียี่ห้อหน้าว่างๆแกะเล่นหมดนี่ก็ของอันนี้เดียวกัน นี่ก็อันนี้นะผมขวดน้ำหอมมาใส่เนี่ยแอลกอฮอล์มีหมดแหละ คือบางทีอยู่บ้านเงี้ยสั่งพวกแก๊ปมากินไง มันก็จะ ต้องใช้แต่ส่วนมากจะล้างมือสบู่ดีที่สุด นะครับข้างในกล่อง โอ้นี่สวยอะ นี่เลยที่ผมสั่งมาเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งข้างในก็ดูดีนะ นี่ผมไม่กล้าฉีดนะเพราะว่ากลัวเผื่อแบบมันลอกอะไรอย่างเงี้ย ผมขอเอามาแกะข้างนอกนะนี่ นี่สวย สวยนะเนี่ย เห็นไหม ผมลืมบอกนี่ผมซื้อมาไม่แพงด้วยนะ ผมซื้อมาในราคา350รวมค่าส่งนะจริงๆมัน200กว่าบาทค่าส่ง60กว่าบาทค่าส่งแพง จริงแค่200กว่าเอง ค่าส่งค่อนข้างแพงเลยนะนี่ ผมมีไขควงมาให้ด้วย นี่ผมว่าจะไม่บอกนะว่าที่ไหนไปถ้าใครอยากได้อยากซื้อไปดูใน Shopee ได้เลย เพราะผมก็ไปสั่งเสียเงินเอง อุ้ยดูนี่ได้อยู่นะครับดูครับ งานผมว่าโอเคอยู่นะ ข้างในมันเป็นลายด้วยนะมันจะเป็นแค่ข้างนอก นี่ครับ มา เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยดีกว่าเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่เก่านี่นะเขามีไขควงมาให้ด้วย ขยายมันขอซูม ไม่ต้องซูมหรอก มันพอซูมแล้วภาพมันแตก นะครับแป๊บนึง อันก่อนเป็นเฮดแดงเลยนะ นี่นะ เราใครที่ทำไม่เป็นด้วยเลยเนาะ แต่เนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือเห็นตรงนี้ไหมตรงพลาสติกตรงเนี้ย ตรงพลาสติกตรงเนี้ยคือมัน เวลาสมมติถ้าเราใช้อ่ะ คนบางทีเขาแบบเขาจับไปปลายจับแถวนี้ไง บางทีจับแบบจับไม่เต็มอ่ะบางทีจับแค่แบบปลายจับนิดนิดแล้วพอบิดอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันแตกเว้ย ไอ้ข้างล่างตรงเนี้ยถ้าไม่มีตัวเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะแตกแล้วมันจะหลุด ดอกกุญแจมันจะหลุดอันนี้เปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะไม่ใช่แค่รอบเดียว 3-4 รอบ ตอนแรกพอเปลี่ยนหลังๆมาผมเปลี่ยน บางทีมันบิดแล้วมันแตกไง แป๊บนึงนะผมขอขันน็อตแป๊บนึง หลุดไปไหมเนี่ยอ๋อหลุดแล้วนี่หลุดแล้วหลุดแล้ว นี่ครับ มาดูกัน นี่มันหลวมด้วยนะเนี่ยผมเอาท่อหด บางๆยัดไว้ แต่นี้มันคือมันดีอย่างนึงคือมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันดีไอ้ตรงเนี้ยแหละ อ๋อ นะครับผมขอดูใกล้ๆก่อนมันเป็นอะไร เอาน็อตออกก่อนนะ ต้องดูใกล้ๆอ่ะ ดูก่อนกล้องมันไม่ค่อยเห็น ไม่ดึงออกมา นี่คือไม่ยอมให้ออกเว้ย น็อตนั่งกวนตีน โอ้ยดึงกัน ออกละ น็อตตัวแค่นี้แต่ต้องเก็บไว้นะน็อตอะ ไม่รู้เขาให้มาหรือเปล่าไง นี่ โอ้ ดึงออกแบบ โอ้โหนั่นนะเนี่ย มันใส่ไปยังไงวะ แป๊บนึงนะครับ มันมีคนมา นี่มามันจะมาประกอบ นี่ความรวดเร็วนะมันจะมีคนมาแล้วหนึ่งจะบ้านจะเสียงดังละ ใส่ยังไงวะ อ๋อต้องใส่จากฝั่งนี้ นี่ใช่เหรอทำไมมันดูหลวมๆอ่ะ ผมคิดเองปะ ฮะมันดูหลวมๆปะ เนี่ยมาละเสียงดังมาละ โอเค เห็นไหมจากคลิปผมบอกเลยว่าผมนี่แบบเฟลสุดๆอะคือ ตอนอ่านแล้วไม่เข้าใจเองอะเข้าใจไหมพอไม่เข้าใจสั่งมา จริงๆอะมันเป็นเคสอันนี้เว้ยมันเป็นแบบเคสแบบ สมมติเรามีกุญแจอยู่ใช่ไหมเราเอาไปครอบเลยไม่ใช่เอาไส้ข้างในอะมันใส่เข้าใจปะ แม่งโคตรเฟลเลยแต่ไม่เป็นไรช่างมันมันสวยแหละก็ถือว่าคุ้มอยู่ เนาะก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลยเป็นไง แม่ง โคตรสุดเลย
โอเค กลับมาละ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ นี่ ตอนแรกเป็นอย่างนี้ ที่เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะ ตัดมาเป็นอีกแบบหนึ่ง ขึ้นรูปไปดูนะดูไม่ชัด ถ่ายมาให้ดูแล้ว ตัดออกไปเลยนะ ตรงติ่งตรงเนี้ยที่เคยมี แล้วก็มาประกอบเนาะ ประกอบเข้าไป ถูกไหมขอดูก่อนเนาะ โอเคนะครับถูก แล้วก็น็อตอยู่ไหน ไอ้น็อตเราเขาได้ไข แล้วก็จะมีส่วนของนี่เนาะ นี่นะครับ ทำการครอบไปเลยเหมือนเดิม <coughs> ครอบให้เหมือนเดิมนะ เข้าใจผิดหรือว่ามันเป็นเหมือนไอตัวเคสแบบนี้จริงๆไม่ใช่เว้ยมันน่าจะครอบไปหมดเลย ดูเลยแต่ว่าต้องซื้ออันนี้มาอีกแม่งเสียแล้วเสียอีก เสียตังค์ซ้ำเสียตังค์ซ้อนนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่ นี่ไขเข้าไปแล้ว แต่จริงๆมันแตกอะเพราะว่าไขเข้าไปเท่านั้นแหละ แล้วก็ตัวนี้มานะ วาง อย่างนี้เลยเท่าที่เข้าใจนะ ง่ายๆเลย ผิด แค่นี้ครับประกบเข้าไปได้เลย แต่เอ็นนี้ก็จะไม่สามารถใส่ได้ละ เพราะว่ามันใหญ่มากทีนี้ แต่อันนี้ก็จะยกเยกเพราะว่ามันไม่ดี กดข้างๆไม้ นี่นะเอาไม้โง้มลงมาเลย นี่นะ ไม่เห็นอะ ต้องกดลงไปจังหวะนึงไงนะเนี่ย แต่ว่างานสวยอยู่นะกดลงไปหนึ่งจังหวะนึงนะ อันนี้กดง่ายแต่อันนี้อาจจะต้องหาอะไรมาลองนะตัวล็อก เนาะ ประมาณนี้แต่ว่าสวยนะ ว่าเงียบอยู่นี่แล้วก็ มันจะมีเป็นนี่ พวงกุญแจอย่างสวยเลย มาให้พวงกุญแจที่ใช้ออก นี่มันจะมีที่ขันน็อต เนาะ มาเป็นกล่อง
มันก็จะเป็นประมาณนี้ สวยอยู่นะ ตรงนี้มันเหมือนคาร์บอนนะเห็นไหม นี่สวยอยู่สวยอยู่ ผมต้องซื้อข้างในใหม่ คือความเฟลนะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ เอ้ยมีเสียงพัดลมโทษทีครับลืม มา เนาะก็จะประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วเท่านี้แหละเนาะแค่มาแกะให้ดูว่าเป็นยังไง สำหรับ ใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละบาย